Komma til
สวัสดีจ้าพี่น้องท้องปลายสู้ผู้ทุกคนเอายายจันหอมพามาตัดหญ้า พามาตัดหญ้าจ้าทุกคนเมื่อวานนี้ตัดไปแล้ว มื้อนี้แล้วมาตัดต่อ มาตัดหญ้าต่อพี่น้องตัดหญ้าออกจากบ้าน บ้านพัก ง่ายบ่พี่น้อง ง่ายบ่ทุกคนง่ายบ่ มื้อนี้เจ้าของตัดบ่ให้ตาเป็นตากล้อง ให้ตาเป็นตากล้องตัวมื้อเนี่ย <laughs> ตัดหญ้าเลย เมื่อวานที่เคียงห้างตัดบ่แล้วมันใช้แบตเตอรี่ อันนี้บ่มีแบตเตอรี่เลยพี่น้อง ใช้พลังสถานเดียว ใช้พลังสถานเดียว มาทุกคนมาตัดหญ้าซอยยายจันหอมแน่ นี่ละ ชีวิตต่างแดนน่ะ นี่แต่ต้องเฮ็ดพี่น้องเอ้ยชีวิตต่างแดน สู้มือกันสู้เทียกันมันปัวละตัด มื้อนี้ ยายจันหอมเลยอยากให้พี่น้องเห็นว่า ตัดหญ้าประเทศนอร์เวย์นี่เฮ็ดจังได คนไทยอาศัยต่างแดนนี่เฮ็ดจังได ไหลจอดจอดจอดเลย คน จะตัดแปลนนี้ดีเด้ ตัดแปลนดีคืออย่างนี้ เออเปลี่ยนตัว <laughs> เขาต้องเฮ็ดตัดย่ำๆพี่น้องเพราะว่าหญ้ามันยาวยายจันหอม บ่ได้มาโดนแล้ว ยายจันหอมบ่ได้มาโดนแล้วตัว จังซี่ละ อันนั้นก็มาตัดเดือนหนึงก็ตัดเดือนหนึงเสียพี่น้องหญ้ามันขึ้นเร็วตัว จักหน่อยก็มีน้ำแข็งแล้ว แต่นั่นบ่ได้ ใช้พลังงานสถานเดียว บ่ได้ใช้น้ำมันบ่ได้ใช้แบตเตอรี่ ยายจันหอมเป็นแบตเตอรี่เอง วันละทีเมนูดูสต็อกฮะ โอ้ยเห็นว่าสิกับเมียอยู่ได้อพี่น้องเมียอยู่ โอ้ยมือนี้มือกล้องก็ใจดีใจดี สามีเป็นมือกล้องให้หรือว่าขามันมาพี่น้อง ตะกี้ยายจันหอมเฮ็ดหลายกว่านี้ แต่อยู่เมืองไทยเฮาน่ะจ้ะทุกคน นี่บ่ให้ได้เฮ็ดหรอก นี่อยากได้อัน นี่ไปให้อัน พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งซื่อ ไปให้ตาเป็นตากล้องให้ มื้อนี้ยายจันหอมได้เวียกตัว พูดล่ะ มันเป็นเคี้ย มันเป็นเคี้ยทุกคน พูดล่ะ หันเคี้ยนี่ก็ต้องใส่พลังเด้อ ว่าใส่พลังบ่ได้มันบ่ขาดพี่น้อง ตัดจังไหนจังสิตัดให้มันขาด พูดล่ะ ต้องตัดย่ำย่ำตัว ตัดย่ำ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  เมื่อวานนี่บ่แล้วเมื่อวานนี่เที่ยงเบิดแบตเตอรี่ก่อน นี่นี่ยายจันทร์หอมได้มั้ย ตัดต่อ เอาเคียงอยู่บ้านมา ตัดดีแต่พี่น้องหาดจดจดดีดี คนขนาด มันเย่เขามันใจจันทร์หอมมัน กำลังดีบุ่นเนี่ย มันใจจันทร์หอมกำลังดี ว่าแม่นเย่เขาเลยยายจันทร์หอมดันเอาว่าสัน คุณน่ะเปลี่ยนแตน เปลี่ยนเติร์ดเลยคุณน่ะ เอ้ย คุณน่ะ คุณน่ะ ว่าแม่นเลื่อยเขาได้ยายจันทร์หอมอยู่ ยายจันทร์หอมอยู่แย่ง โอ้ยแปลนว่าแบบที่เนี่ย นี่เขาก็เอาแย่ นึงมาตัดอีก โอ้ยกล้ามขึ้นมาที่ กล้ามขึ้นมาที่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กำลังอะไรรู้เถอะ
Minutter igjen.
เนี่ยเขาก็มาเล่นพี่น้อง ต้องมาเล่นมาเล่นเล่นแถวนี้ แปลนเนี่ยแบบที่นี่เป็นเป็นเป็น เบิ่งกับตัดกับบ่ตัดทุกคน ตัดกับบ่ตัด แล้ว แล้วพี่น้องแล้วแล้ว แล้วแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้อง มื้อนี้ยายยายจันหอมใส่พลังหลายแล้ว ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจยายจันหอมด้วยเด้อจ้า คลิปนี้กะ ยายจันหอมกะ มาตัดหญ้าให้พี่น้องเบิ่ง ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจยายจันหอมด้วยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า โอ้